สวัสดีนะนักเรียนนะทุกคนนะครับก็ยินดีนะครับวันนี้เรา ได้มาเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่ง ความจริงแล้วเนี่ยนะครูรู้จัก นะก็กลุ่มแม่บ้านที่หุงข้าวหลายคน ซึ่ง ก็ครูภูมิปัญญาไทยนะก็ได้รับ ให้กับ การถ่ายทอดองค์ความรู้ ทำหลายที่บ้านหมี่ก็เคยไปว่า มีท่านอาจารย์นะและก็กลุ่มชาวบ้านเนี่ยยังสนใจที่จะอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมของเราเนี่ยซึ่ง ไองานทอผ้าเนี่ยถ้าเราพูดกันถึงแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราจะไปประกอบเป็นอาชีพจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสื่อสารกับผู้ปกครอง ได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ย บางครั้งก็จะเล็งเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่สำคัญ แต่ความจริงแล้วลักษณะของให้เด็ก ถ้าเรา ทำก็คิดอย่างน้อยเราก็รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เรามีสมาธิในการทำงาน เราได้อยู่บ้านเราไม่ไปเที่ยวเตะเราไม่ไปมั่วสุมอบายมุขต่างๆ และถ้านักเรียนเรียนลึกเข้าไปอีกแล้วเนี่ยในช่วงนี้การ